สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งกับรายการอร่อยกับดิฉันมังโก้ค่ะ แล้วก็ แนะนำตัว ดังๆค่ะวันนี้
ไปหมดเลยนึกว่า แกมาตัดเร็วเดี๋ยว
ออกเขาท้ายรายการกันอยู่มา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 
โบมีทิชชู่ไหม
มาแล้ว วันนี้เรามีอะไรมาให้กินกันบ้างครับแม่ออนครับ แม่เนี่ย
ไข่เจียว
เมนู ไม่ใช่ไข่เจียวค่ะมาเคเคค่ะเคเค
ไม่ไม่มันทำไข่เจียวเสร็จ มันเป็นเยี่ยงนี้
ไม่ใช่ ไข่
อ่ะขี้เกียจผมดำลูกจาน
ไข่ ไข่คนหมูสับแรกค่ะหมูเป็นตัวตัวเป็นจินจินไข่นี่เลื้องตุกจินเลยเห็นไหมผักจีลุยน่ากินมากเลยชาด เละเละไข่เรื่องหายเรื่องนวลเราจ่ายไข่ไก่อย่างดี ร้อยนัดนี้ เมอันนี้ร้องอันนี้ร้อง ยำป่าปอง ยำป่าปองเนี่ยรสชาติและน้ำซอสนี่แดงจ้านเปรี้ยวได้แรงนี่ ปลาที่เป็นจินจินโดกปลาที่เราเอาส่งตรงมาจากอิตาลี จัด
ทำด้วยไก่ไก่ทอดไหม
ตามด้วย
ไก่ทอดไหม
ซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะและพริกไทยเป็นแม็ดแม็ดหมูนี่เนื้อโดกเป็นสเต็กสเต็กจัด สเต็กเตาบ้านเลยพัดพักเหรอพัดพัก พัดอะไรวะพัดคะน้ากับพัด อะไรวะ
กาดกลับไปนะ
พักกาดกับพักคะน้า
กวางตุ้ง
เอาพักกวางตุ้ง
แหมไม่มองหน่อย
และพักเป็นจินจินเนื้อนี่แดงจานเม็ดเม็ดลกเตรียม
แกคุณแกหลากหลาย
สุดท้าย
ทำอาหาร
แกงจืด
เก็บซี่โครง
แกงจืดเต้าหู้วุ้นเส้นหมูสับแล่หมูนี่เป็นจินจินนาร้อยนัดชาด
เฟิร์นอดีตคือไข่ใช่ไหม อย่าเพิ่งรีบเนาะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเมนูใหม่เหรอ
อดีตคือไข่ใช่ไหม
พันหรือบางค่าเมนูอาหารของดิฉันร้อยชาติร้อยนัดนัด พบกันไหมกับเมื่อชาติต้องการนะคะกับรายการอร่อยขอขอบคุณ อะไรวะ เครื่องแต่งกายจาก บอดี้โปรแต่งหน้าจากบ๊อบบี้บ่าวทำผมโดยโทนี่แอนกายเครื่องบำรุงผิวหน้าโดยโอเล่สารวนิสวัสดีค่ะ